Good evening ครับ วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของการใช้ verb to be ในความหมายต่างๆนะฮะ สิ่งที่จะเน้นจากนี้ไปก็คือว่าเราจะทำให้เราให้ผู้ผู้เรียนนั้นเข้าใจว่า verb to be นั้นแปลความหมายด้วยเหตุผลอะไร ตามที่ผมยกตัวอย่างให้ดูบนกระดาษเนี่ยนะฮะนะฮะ ก่อนหน้านี้คือได้ยกให้ดูการใช้ verb to be มากพอสมควรแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้มาแจกแจงให้ดูเป็นเป็นหลักการเป็นข้อๆไป อ่ะ คิดว่าอันนี้สำคัญเรียนรู้ไว้นะครับตั้งแต่พื้นฐานเลยเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจหลักการของภาษาอังกฤษได้อย่างละเอียดและสามารถใช้อย่างถูกต้อง Verb to be ตามด้วยอะไรบ้าง ให้สังเกตสิ่งที่ตามหลัง verb to be มานี่แหละ คือจะเป็นตัวตัดสินให้ความหมายให้ verb to be มีความหมายตามนั้นๆนะฮะเป็นไปตามนั้น Verb to be ตามด้วย articles นะ article มีอะไรสามตัวนี่ไง a an the มามาครั้งอ่านว่า the นะฮะแล้วแต่เราดูอีกทีหนึ่งอ่ะสองคำนามสรรพนามสามคำแสดงความเป็นเจ้าของนะถ้าตามด้วยสิ่งเหล่านี้นี่ฮะความหมายกันนะฮะกรณีนี้ verb to be แปลว่าเป็นกับคือก็คือความหมายพื้นฐานข้อแรกอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่เน้นให้ดูว่ามันจะต้องตามด้วยอะไรบ้างนะถึงจะแปลว่าเป็นคือไงในข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะอ่ะนี่คือหลักการ มาดูตัวอย่างชัดๆเลยนะฮะอ่า I am อ่าเอา article a an มาใส่ I am an awesome <laughs> singer อ่าอย่างนี้นะ ฉันเป็นนักร้องที่เจ๋งคนหนึ่งเลย I am an awesome singer ให้สังเกตคำว่า am นะฮะ ตามที่คำว่า an ไหมเนี่ยประโยคแรก am แปลว่าเป็นคือฉันเป็นนะฉันเป็นนักร้องที่ที่ที่เจ๋งคนหนึ่งประโยคนี้ใช้คำว่า an นะเพราะขึ้นต้นด้วย a นะหลักการเรื่องการใช้ an ใช้ a นี่เดี๋ยวมีโอกาสต้องสอนเรื่อง article อีกทีหนึ่งอย่างที่สองอ่า it is the most อ่า expensive ไม่พอนะอ่ะ expensive car in the world อ่าผมไม่แน่ใจนะว่ายี่ห้อไหนนะที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะ เท่าที่รู้ Lamborghini ก็หลายสิบล้านแล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะใช่ Lamborghini ก็ได้ ไม่ได้เป็นมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่อ่ะช่างมันเถอะ It is the อ่าข้อนี้ตามด้วย the ข้อนี้ตามด้วย an ใช่ไหมฮะ สังเกตความหมาย มันคือรถที่มีราคาแพงที่สุดในโลก most expensive car in the world สาระสำคัญก็คือว่า verb to be am กับ is แปลว่าเป็นคือเห็นไหมก็ตามด้วยสิ่งเหล่านี้ตามหัวข้อเรื่องเลยอ่าตามด้วย the ข้อแรกตามด้วย an นะอ่ะ and the นี่แหละนะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปหัวข้อทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะไม่อยากลบเลยเสียดายเผื่อว่าใครจะดูไว้เป็น ตัวอย่างเป็นหลักการในการใช้นะฮะ นะตัวอย่างง่ายๆ this is อ่า gold นะ not normal stone อ่า แปลว่าอะไรครับประโยคแรก is ตามด้วยนามเนี่ยคำนาม คำนามตัวนี้ใช้อย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่า gold เป็นนามนับไม่ได้ไม่ต้องใส่ a an the เหมือนกรณีแรก นี่เป็นทองไม่ใช่หินธรรมดานะ this is gold not normal stone นะ verb to be ตามด้วยคำนามแปลว่าเป็นคือเห็นไหมคือ สรรพนามสักข้อแล้วกันนะ It's something it's something เห็นไหมมองมันจะมุดไปใต้ข้างล่างนะ ขยับหน่อยไปหน่อย It's something special อ่า for you อ่า มันคือบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษสำหรับคุณเห็นไหม it is แปลว่าเป็นคือไหมมันคือ something something เป็นสรรพนามนะฮะอืมในกรณีนี้เห็นไหม ก็ verb to be ก็แปลว่าเป็นคือไหมก็จะมาเนี่ยสิ่งที่ตามหลังมามีผลมีผลต่อ verb to be เสมอ อ่า ส่วนอีกข้อหนึ่งคำแสดงความเป็นเจ้าของนะฮะ อ่านิดหนึ่งก็ได้ เวลายังพอมีเพิ่งจะสี่นาทีครึ่งนะ เนี่ยก็เอาหัวข้อเรื่องหนึ่งมาแต่งประโยคให้ดูไงจะได้เห็นว่าชัดๆคำแสดงเป็นเจ้าของมีเยอะมากมายนะฮะเรียนมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้ This is my new อะไรเดีย iPad นะโอเค นี่คือ iPad เครื่องใหม่ของฉันนะ this is ตามด้วย my เห็นไหม my คือคำแสดงเป็นเจ้าของเนี่ย นี่คือนะ is แปลว่าคือทันทีเลย อ่า He is our physics teacher อ่านะ เขาคือคุณครูสอนฟิสิกส์ของพวกเราเนี่ยของพวกเรานะ is ตามด้วยคำว่าของพวกเรา is ข้อบนตามด้วยคำว่าของฉัน เห็นไหม ความหมายมันจะแปลว่าเป็นคือโดยอัตโนมัติเมื่อมีมีคำที่แสดงเป็นเจ้าของมาอยู่ข้างหลัง ทีนี้เวลาแปลก็ระวังนิดหนึ่งเราแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะเสมอ ครูฟิสิกส์ของพวกเรา iPad เครื่องใหม่ของฉันอะไรก็ว่าไป เนี่ยคำแสดงเป็นเจ้าของก็ประมาณนี้ จริงๆคำแสดงเป็นเจ้าของยังมีอีกแบบนึงนะ แบบที่เป็นสรรพนามอะ possessive pronoun อะแต่ว่าผมยังไม่ได้สอนนะ ในในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้แต่ให้ดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆด้วย อืม It's mine อ่าสิ่งที่ผมเน้นคือความหมายมากกว่า ไม่ต้องซีเรียสมาก not yours อ่าประโยคนี้แปลว่าอะไร มันคือของฉันนะ ไม่ใช่ของคุณ is mine ไหม it is เนี่ย is ก็คือเป็นคือไหมเพราะตามในคำว่า my ที่เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่อยู่ในรูปของสรรพนามบ้าง It's mine not yours อืมมันของฉันนะไม่ใช่ของเธออ่าเห็นไหมฮะก็แปลว่าเป็นคือเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งที่ผมเน้นคือเน้น verb to be แปลว่าอะไรก่อน อ่า นี่คือหลักการในการใช้ ไม่ว่าประโยคจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้จำไว้ว่าสิ่งถ้า verb to be ตามด้วยสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับยกตัวอย่างเพิ่มสักข้อนะอ่ะเอ่อเช่นบอกว่า that is อืม idea อ่ะ อันนี้แล้วกัน that is artificial นะ artificial นะฮะคือแปลว่าปลอมอ่ะ that is artificial gold ผมก็เน้นทองบ่อยเหลือเกินเนาะไม่เอาแล้วกันอ่ะ เอาศัพท์อื่นมา that is artificial diamond diamond เพชรปลอมอ่าเพชรที่ทำทำปลอมขึ้นมา diamond เป็นคำนามโอเค ให้สังเกตว่าข้อนี้เนี่ยมันมีความพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่ามันถ้าสังเกตจริงก็คือ is am are เนี่ยมันตามด้วยคำคุณศัพท์ artificial ซึ่งไม่ได้มีในหัวข้อ สาม ข้อได้เลย แต่ให้สังเกตว่าคุณศัพท์ข้อนี้มันขยายอะไร ขยายนามฮะ ซึ่งก็คือข้อแรกและข้อสองโทษโทษนามบางครั้งอาจจะมีคุณศัพท์มาขยายเพิ่มด้วยก็ได้ โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อต่อหลักการ ยังคงแปลว่าเป็นคือเหมือนเดิม เพราะคุณศัพท์มันมีหน้าที่ขยายนามไง มาวางหน้านามก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหาฮะ นามนั้นจะได้มีความมีรายละเอียดมากขึ้นนะ That is artificial diamond นั่นคือเพชรที่ถูกทำปลอมขึ้นมาอ่าประมาณนี้นะครับ เอาละ นี่คือหลักการข้อแรกนะฮะ กลับไปดูที่หัวข้อเรื่องตั้งแต่แรกเลยว่า verb to be ตามด้วยอะไรบ้าง แล้วจะแปลว่าเป็นกับคือนะฮะ ตามนี้ทบทวนดูนะครับ ใครไม่เข้าใจก็มาถามได้ เรียนแบบเนี้ยรู้จริง <coughs> รู้ลึกแน่นอน เพราะผมเจาะลงไปที่หลักการเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันข้อสองในโอกาสต่อไป บ๊ายบาย